วันนี้ผมจะมาทดสอบแอร์กันครับ วันนี้ก็เลยว่าจะนอนจริงจังเลย นอนจริงจังกันในเต็นท์นะครับ ผมไปเอาเต็นท์โยนมาครับ แต่จริงๆแนะนำให้ซื้อเต็นท์ที่มันสำเร็จรูปของ แอร์ไปเลยดีกว่าครับ นี่ผมก็ทำการเอาเต็นท์มา แล้วก็เอาแอร์ตัวนี้ครับ เอามาต่อครับ แต่ว่าข้อเสียของแอร์ตัวนี้คือเราจะต้องมีท่อน้ำทิ้งให้มันด้วยนะ ผมยังไม่ได้เดินท่อก็เลยเอากระมังมาใส่ไว้ก่อน นี่ครับ แล้วก็ต่อปลั๊กมาครับ ปลั๊กตัวนี้เป็น Wi-Fi นะ เดี๋ยวผมจะเช็คค่าวัตต์ให้ด้วย แล้วก็เอาแอร์นี่มา นี่ ส่วนท่อความร้อนตัวนี้ พวกคุณอาจจะงงกันอยู่ นี่ อันนี้เป็นแอร์ของผมนะ นี่ครับ แอร์อย่างนี้ แล้วก็ผมจะเอามาอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นที่นอนผม ผมจะเอามาลองนอนสักคืนหนึ่งก่อน ว่าจะมีปัญหาอะไรไหม ว่ามันจะกินไฟประมาณเท่าไหร่ นี่ครับ ก็เสียงมันจะดังประมาณนี้ มันก็ไม่ได้ดังมากนะ เสียงมันไม่ใช่เสียงแบบน่ารำคาญน่ะ ก็น่าจะหลับได้สบายครับ ส่วนท่อครับ ให้ดู ท่อผมก็เดินออกไปนอกบ้านเลย ก็คือเอาท่อลมร้อนครับ ทิ้งไว้หน้าบ้าน ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวลองไปวัดอุณหภูมิข้างในแล้วกันว่าเป็นประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้อุณหภูมิข้างนอกนะครับ อันนี้อุณหภูมิห้องเลย นี่ครับ อยู่ประมาณ 30 องศาครับ ร้อนร้อน นี่ครับ 30 องศานะ ไม่ได้เปิดพัดลมไม่เปิดอะไรนะ เดี๋ยวค่อยเอาเข้าไปในเต็นท์ครับว่ามันจะเหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่นี่ ให้ดูสภาพเต็นท์กันก่อน ทดสอบกันจริงๆจังๆเลย เดี๋ยวจะปิดไฟนอนแล้วครับ อาจจะมืดๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวมาดูกันครับ ให้ดูอีกรอบ ยัง 30 อยู่นะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในเต็นท์แล้วนะครับ นี่ ผมก็บอกแล้วครับว่าถ้าจะเข้าจำเป็นจะต้องมีพัดลมอีกตัวหนึ่ง นี่ครับ มีพัดลมอีกตัวหนึ่งจะเหมาะมากกว่าครับ ก็หาพัดลมที่เป็น USB นะครับ เนี่ย เพราะว่าตรงหน้าเครื่องมันมีช่องให้เสียบ USB ได้เส้นหนึ่ง นี่เห็นไหม อันเนี้ย นี่ไฟส่องสว่างก็เนี่ย <laughs> ผมเอาไฟแคมปิ้งมาไว้ด้วย นี่ครับ อุณหภูมิเหรอครับ ตอนนี้อุณหภูมิข้างในเป็นยังไงบ้าง นี่ อุณหภูมิข้างในครับ ก็ลดเหลือ 28 นะ แต่อันนี้ผมเพิ่งจะเปิดนะ เดี๋ยวรอดูสักแป๊บหนึ่งแล้วกันว่าอุณหภูมิมันจะเป็นประมาณไหน นี่ครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ 28 องศานะ ก็ถือว่าลดลงมาต้อง 2 องศา อุณหภูมิ 28 ก็ถือว่าใช้ได้นะ เพราะว่าปกติแอร์ทั่วไปถ้าเปิดเขาบอกให้เปิด 25 นี่คือหนาวนะครับ 25 นะ แต่ว่าถ้ามัน28มันก็ถือว่าเย็นอยู่ครับ แต่นี่ยังไม่ได้ไปแหย่ที่หน้าเครื่องนะ นี่อยู่ห่างๆนะ ถ้าเราแหย่ตรงหน้าเครื่องนะครับ ว่าจะอยู่ ที่เท่าไหร่ แต่หน้าเครื่องยังไงมันก็เย็นอยู่แล้วครับ ถ้าแหย่ที่หน้าเครื่องยังไง อุณหภูมิมันก็เย็นอยู่แล้วเนี่ย ถ้าอยู่ตรงหน้าเครื่องมัน20 19อยู่แล้วครับ ตรงนี้ มันเย็นอยู่แล้วครับ แต่นี่ผมเอาออกมาไกลๆไง เอาออกมาไกลๆแถวๆนี้ แถวๆจุดที่ผมนอนแล้วกันเนี่ย โอ้ เดี๋ยวรอเอาจุดประมาณนี้แล้วกันนะ นี่ครับก็อยู่ประมาณ28 29องศาครับผมว่าถือว่าโอเคอยู่นะ เพราะว่าให้ใช้พัดลมมันช่วยเป่าด้วย เดี๋ยวรอทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ว่าจะเป็นประมาณไหน ส่วนเรื่องการกินไฟเลยครับ เดี๋ยวมาดูกัน ส่วนเรื่องการกินไฟครับ ผมจะใช้แอปตัวนี้ในการวัดครับ ที่ผมบอกว่าผมต่อ Wi-Fi ไว้ นี่ครับ ต่อ Wi-Fi ไว้ข้างนอก พอดีผมยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อมัน ก็ การกินพลังงานครับ เดี๋ยวเช็คก่อน ก็มันชื่อตัวนี้ครับ นี่ มันกินพลังงานอยู่ตอนนี้กินอยู่ที่344 วัตต์ครับ เดี๋ยวเราจะรอดูยันเช้าเลยว่ามันจะกินไฟอยู่ที่เท่าไหร่ เนี่ย เพราะว่าตัวนี้มันเป็นมิเตอร์วัดไฟได้อยู่ แล้วเดี๋ยวจะคำนวณเนี่ยครับ ตอนนี้ก็ช่วงเวลา 5 ทุ่ม 11 นาทีนะ เดี๋ยวผมจะเปิดยันเช้าเลย ว่ามันจะกินไฟอยู่ที่เท่าไหร่ครับ เนี่ย มันคำนวณพอคำนวณได้อยู่นะ เนี่ย จากแอปตัวนี้ครับ กดเริ่มเลยก็ได้ เนี่ย เดี๋ยวมันน่าจะจับให้ ว่ากินไฟเท่าไหร่ แต่ว่าไฟมันอาจจะไม่เป๊ะเท่าไหร่นะ เพราะว่า <laughs> ผมจะต้องเอามาชาร์จโทรศัพท์ด้วย พอดีผมเอาปลั๊กพ่วงของมันมา ชาร์จแบตโทรศัพท์เครื่องนี้ด้วยครับ อาจจะกินไฟเยอะหน่อย เดี๋ยวผมจะลองเสียบชาร์จแบตโทรศัพท์ดูนะ นี่ จาก 344 นะ นี่ผมเสียบชาร์จแบตนะ เดี๋ยวมันจะต้องขึ้นมาครับ นี่ฮะ มันจะขึ้นมาอีกประมาณ 20 วัตต์นะ เนี่ย ตอนนี้แบตผมมันจะหมดไง ผมก็เลยเอามาชาร์จด้วย มันก็เลยกินไฟเพิ่มขึ้น นิดหนึ่ง 10 วัตต์เอง เดี๋ยวลองเสียบใหม่ ขอเสียบอีกรอบ เนี่ย มันกินไฟเพิ่มอีกประมาณ 10 กว่าวัตต์ แล้วมันก็มีพัดลมที่ผมบอกด้วยครับ โอเคไง เดี๋ยวตอนเช้ามาดูกันนะ แค่นี้เกิน ตอนนี้หลังจากที่ผมเปิดไปสักพักหนึ่งแล้ว สักพักหนึ่ง มันเริ่มเย็นแล้วครับ ตอนนี้เริ่มเย็นมากแล้ว ถึงขั้นกับ ผมว่ามันเริ่มเย็นจนอาจจะ <laughs> ต้องใช้ผ้าห่มแล้วครับ นี่เอาผ้าห่มมาด้วย อุณหภูมิมันลดลงเหลือประมาณ26 องศาแล้วนะครับ ตอนนี้ จากตอนแรกๆมันอยู่ประมาณ 28 ใช่ไหม นี่ครับ ผมว่าผม ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แล้วทำไม นี่ครับ อุณหภูมิมัน 26 องศาละ มันเริ่มเย็นแล้วครับ นี่เห็นไหม มันเย็นแล้วนะครับตอนนี้ ก็ถือว่าโอเคเลยครับกับแอร์ตัวนี้ ยังไงส่วนเรื่องกินไฟเดี๋ยวค่อยดูกันว่ามันจะกินไฟประมาณเท่าไหร่ เนาะ เนี่ยเปิดมาได้สักครึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เช้าแล้วนะครับ ก็ หลับสบายเลยครับเย็นเลยครับ เปิดไปกี่ชั่วโมงเดี๋ยวค่อยเช็คกันนะครับก็ตอนเช้า นี่ครับมันมีน้ำหยดมาตรงนี้ด้วย น่าจะไม่ชัวร์เหมือนกัน เหมือนมันเอียงครับผมตั้งเอียงน้ำมันก็เลยหยด แล้วก็ดูที่น้ำที่มันออกมาครับนี่ น้ำที่มันออกมาทั้งคืนนี่ เห็นไหม คอนเดนซ์น้ำที่มันไหลออกมาเอาไปรดน้ำต้นไม้ได้ครับเอามาแปรงฟันก็ได้มั้งตอนเช้าสมมุติว่าตื่นมาก็ได้แปรงฟัน ส่วนพลังงานที่ใช้ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมใช้ไปเท่าไหร่ พลังงานที่ใช้ไปนะครับ แต่ตอนเช้านะครับถึงกับเย็นจนหนาวครับเดี๋ยวมาดูพลังงานที่ใช้กัน พลังงานที่ใช้เดี๋ยวจะดูผ่านแอปนี่ครับ ถ้าที่ผมใช้ไปนะครับนี่ ก็วันที่3นะครับ ใช้ไปทั้งหมดนี่ที่ผมคำนวณ ตั้งแต่5ทุ่มครับใช้ตั้งแต่5ทุ่ม ถึง7โมงเช้านะครับ5ทุ่มก็ใช้เที่ยงคืนตี 1ตี 2ตี 3ตี 4ตี 5ตี 6 7ใช้ไป8ชั่วโมงนะครับ8ชั่วโมงผมใช้ไป 2.56 หน่วย ผมหยุดเลยกดหยุดเลย7ชั่วโมงดินี่ มันคำนวณให้อยู่นี่ครับ7ชั่วโมง16นาทีนะครับใช้ไป 2.56 หน่วยก็คือถ้าเรามาคิดเป็น คำนวณครับ 2.56 2.56 นะครับ คิดค่าไฟประมาณหน่วยละ 4.3 บาทไง 2.56 คูณ 4.3 บาทนะก็คือใช้ไฟไป11บาทครับ11บาทใช้ไปกี่หน่วยใช้ไปกี่ชั่วโมง7ชั่วโมงนะครับตีไปแค่7ชั่วโมงนะ11บาทนะ ใช้ไป7ชั่วโมงก็หาร7ก็คือค่าไฟอยู่ที่ชั่วโมงละ 1.5 บาทครับประมาณ1บาท50สตางค์1บาท60สตางค์ก็อยู่ประมาณนี้ถือว่า โอเคอยู่นะ คุณนอนวันละ8ชั่วโมง ก็ใช้ค่าไฟประมาณวันละ11บาท12บาทเนี่ย ถ้าเดือนหนึ่งก็น่าจะเสียค่าไฟอยู่ประมาณ300กว่าบาท กับแอร์ตัวนี้นอนสบายๆก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ไปแล้วครับสวัสดี